ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะแม่ว่อนผู้ใจบุญซอยเหลือลูกชายวัย9 ขวบที่ป่วยเป็นมะเร็งลูกตาจะต้องควักลูกตาออกทั้งสองข้าง ที่บ้านเลขที่ 15 หมู่ 15 บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลบ้านธาตุ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี มีเด็กชายป่วยด้วยโรคมะเร็งตาทำให้ต้องควักลูกตาออกสองข้าง อาศัยอยู่กับแม่ซึ่งมีฐานะยากจน จึงได้เดินทางไปตรวจสอบ พบนางพงรัตน์ราชาทัดอายุ 12 ปี และเด็กชายอานนท์เวนบาปอายุ 9 ปี ซึ่งป่วยด้วยโรคมะเร็งลูกตาทำให้ต้องควักลูกตาออกทั้งสองข้างทั้งนี้เด็กชายอานนท์เป็นลูกคนที่ 3 โดยหลังจากคลอดออกมาได้ 3 เดือน ตนสังเกตว่าที่ตาของลูกชายมีอาการผิดปกติ แพทย์วินิจฉัยว่าน่าจะเป็นมะเร็งที่ตา จำเป็นต้องควักเอาลูกตาออก ภายหลังจากการรักษา 5 ปี เด็กชายอานนท์เริ่มมีอาการเจ็บที่ตาด้านขวาอีกครั้ง และที่ดวงตาก็มีสีขุ่นมัว แพทย์ได้วินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งต้องควักลูกตาออกอีก แต่ครั้งนี้ตนบ่ยอมจึงพาลูกชายกลับบ้านทั้งนี้พออยู่มาได้1 เดือนอาการน้องเริ่มทรุดหนักและบ่ดีขึ้น ตนจึงตัดสินใจไปผ่าเอาลูกตาออก โดยระหว่างนั้นต้องเข้ารับการรักษาด้วยคีโมบำบัด แต่อาการก็ยังบ่ดีขึ้น จึงพักการรักษาแบบคีโม โดยทุกเดือนตนจะต้องพาลูกไปตรวจตามแพทย์นัด โดยแพทย์ได้บอกว่าลูกชายตนจะมีชีวิตอยู่ได้บ่ถึง 3 ปี แต่ถ้าได้กำลังใจที่ดีเด็กก็จะมีชีวิตอยู่ได้อีกยาวขึ้น ซึ่งตลอดระยะเวลาต้องใส่เงินเป็นค่าเดินทางครั้งละบ่ต่ำกว่า 5,000 บาท เพราะต้องอยู่ที่โรงพยาบาลหลายมือ ส่วนค่ายาและค่ารักษาพยาบาล ทางโรงพยาบาลเพ็ญได้อนุเคราะห์ค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด โดยได้ทำหนังสือส่งตัวเป็นคนไข้อนาถาของโรงพยาบาล ซึ่งทราบว่าค่ายาและฉายรังสีตกครั้งละหลายหมื่นบาท ลูกถึงมีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้ จึงอยากวอนขอความช่วยเหลือจากผู้ใจบุญซอยหาทางออกให้ครอบครัวของตนเอง หรือซอยบริจาคค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน